Viu เนี่ยเขาอ่านว่าวิวบอกกับทุกคลิปเลยเพราะเรื่องที่จะแนะนำเนี่ยเขาฉายที่ Viu อืม วิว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 ไอดอลเนี่ยนะปอแป้เน้นขายหล่อขายสวยเอาแต่น่ารักน่ารักลุกๆแบบว่าอุ๊ยคุณหนู
정말 예상 치 못한 조합? 다 양한 조 합 을 보여주 는 게 queendompuzzle 이 니까.
โคเรียโคใจเป็น
그 사실 은
character อย่างนั้นร้องก่องั้นงั้นเต้นก่องั้นงั้นเป็นข้อเท็จจริงบางอย่างบางคนก็ว่าแล้วแต่แนวนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเขากองแก๊งบางคนก็จะบอกว่าเขาเก่งมากโอ้เก่งเก่งต้องเสียตังค์จับมือ
이렇게 여러 그룹의 멤버들이 모여서 무대 를 꾸민 다는 게 정말 시상 식 같 은 그게 아니 면은
씨 가 팀을 만들었
แล้วแต่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือคุณต้องมาดูรายการนี้ฮะนี่คือรายการที่จับเหล่าบรรดาศิลปินที่เป็น
제가 그 친 구 영점 짜리 봤거 든요.
Girl group นะฮะมาประชันกันนะครับเขาเรียกว่าเอาตัวตึงๆของแต่ละค่ายเนี่ยนะมากันเลยส่งกันเข้าประกวดกันเลยนะครับผมก็ฉายทาง Viu เนี่ยนะเก้าตอนก็เริ่มไปแล้วเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับออกอากาศทุกวันศุกร์เวลาห้าโมงครึ่งผมมีโอกาสได้ดูนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไอเดียดีน่าสนใจคือไม่ได้บอกว่ารายการดีไม่ดีนะแต่ว่าไอเดียเขาดีนะครับแล้วก็
우승팀이 라는 타이틀 이 있다
เออผมรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ fake คือปกติแล้วรายการวาไรตี้เนี่ยนะฮะต้องเข้าใจว่ามันจะมีความ fake นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ fake เลยเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขาดิ้นรนจริงๆมี mission มีอะไรที่เขาจะต้องพยายามที่จะทำแล้วก็
이 중에
อืมขนาดว่าเราไม่ใช่คนที่เป็นแฟนคลับของเหล่าแบบศิลปิน Girl group นะไม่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 ใช่เลยนะ เรายังรู้สึกว่าเออว่ะเฮ้ยน่ามองน่าสนใจนะฮะเป็นความความน่ารักความมีเสน่ห์แล้วก็ความเป็น character แต่ละคนเราเลยเข้าใจว่าคนที่จะเป็น Girl group อะมันไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้มันคือคนที่คุณต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ fake นะฮะ บางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยก็ fake ทำแบบเอเอเบลเบลไม่ใช่นะฮะคุณลองดูรายการนี้ดิแล้วคุณจะรู้เลยหรือคนอื่นอาจจะเป็นไม่รู้นะแต่คนที่มาในรายการนี้ทุกคนไม่เป็นฝ้าย บี เอ็น เค คนหนึ่งเคยไปรายการนี้นะฮะผมไม่ได้ติ่งใครนะฮะแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นรายการที่ดีแล้วก็เราได้เห็นแง่มุมสัญชาตญาณที่ดิบเถื่อนของเหล่า Girl group ว่าเมื่อเขาจะต้องมาแข่งกับคนอื่นเขาจะต้องรักษาแบรนด์ตัวเองรักษาความเป็นตัวเองรักษาศักดิ์ศรีของวงตัวเองในรายการเรียลิตี้แบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอ่านี่คือโจทย์ที่ตีแตกแล้วก็น่าสนใจมากนะครับ Queendom Puzzle นะฮะหรือว่า Queendom สาม นั่นแหละเป็นรายการที่ดีสนุกใช้ได้นะครับดูทั้งทีดูให้ถูกลิขสิทธิ์ที่ Viu อ่านว่าวิว
달 래좀 더울 것 같지? 알았어.